สวัสดีค่ะ มาพบกับจอยในสัปดาห์ที่ สิบแปด แล้วนะคะ สัปดาห์สุดท้ายแล้ว ตอนเช้านะคะเราก็ไป เอาเช็คเข้าที่ธนาคารค่ะ แล้วเราก็ กลับมาแพ็คของนะคะ อันนี้เราก็มาแพ็คคีย์บอร์ดกันนะคะ คีย์บอร์ด เอ็ม เค หกแปด ค่ะ ก็ติดเทป นี่ก็จะเป็นพี่เลี้ยงสุดหล่อของเรานะคะ ก็คือ ไม่อยากเป่าค่ะ ให้แฟนเป่าให้ อร่อยเหมือนกัน <laughs> แล้วตอนบ่ายนะคะ เราก็ไปส่งของค่ะ พอตอนเย็นมานะคะ ฝนตกค่ะ ก็คือ พากันยืนออกมายืนดูฝนค่ะ แล้วก็รอให้ฝน หยุดตกนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ